บริษัท เวลเนส ไอดอล จำกัด โดย สอง ผู้บริหาร คุณนัตตี้ จิณณพัต วงศ์หล่อ และคุณสุรเชษฐ วงศ์หล่อ จัดกิจกรรมเพื่อคนรักสุขภาพ SuperFitTeam Retreat ครั้งที่ สิบห้า อีเวนต์ดีๆที่เต็มไปด้วยคนรักสุขภาพ เพื่อเฉลิมฉลองการแข่งขันฟิตหุ่น ชิงเงินรางวัลกว่า สี่แสน บาท พร้อมปาร์ตี้ดินเนอร์สุดอบอุ่นริมชายหาด อบอวลไปด้วยเสียงเพลงจาก สี่ ศิลปินชื่อดัง พลพล พลกองเสง อ๊อฟ ปองศักดิ์ ฮาร์ท สุทธิพงศ์ และดาจิม ณ โรงแรมราวินทรา บีช รีสอร์ท แอนด์ สปา พัทยานาจอมเทียน สิ้นสุดการรอคอยการกลับมาอีกครั้งกับงาน SuperFitTeam Retreat ครั้งที่ สิบห้า งานที่เต็มไปด้วยคนรักสุขภาพที่เหล่าโค้ช แขกรับเชิญ และเมมเบอร์ภายใต้บ้าน Wellness Idol มารวมตัวกันเพื่อเฉลิมฉลองการแข่งขันฟิตหุ่น ชิงเงินรางวัลกว่า สี่แสน บาท ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก
โอเค สวัสดีค่ะ โค้ชนัตตี้นะคะ ก็เป็นโค้ชเฮอร์บาไลฟ์นะคะ ที่ดูแลสุขภาพผู้คนที่ในประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกนะคะ ทำมาแล้วทั้งหมด สิบห้า ปีค่ะ
ครับผมผมโค้ชเชษนะครับ ก็นอกจากจะเป็นสามีของโค้ชนัตตี้แล้วก็คือเป็นโค้ชเฮอร์บาไลฟ์ก็ทำธุรกิจมาก่อนโค้ชนัตตี้นะครับ
อือฮึ
ก็ทำมา
ยี่สิบ
ยี่สิบสี่ ปีนี้เข้าปีที่ ยี่สิบห้า แล้วครับผม
ค่ะ Yeah, and you? Who are you?
Introduce yourself, please.
Yes.
Where you from, bro?
Uh, my name is uh, Coach Clint. I'm originally from the U S, also living in Singapore.
Yeah. อือฮึ Okay.
ก็คือคุณโค้ชคลินนะครับอ่ามาจากตอนแรกเนี่ยมาจากที่ ยู เอส เอ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยอาศัยอยู่ที่สิงคโปร์นะครับ
ค่ะ And what
And yourself?
And uh, my name is Coach Simeon from Bulgaria in Europe.
were you?
แล้วก็คุณโค้ชซีเมียนนะครับมาจากบัลแกเรียในยุโรปนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ก็รอบนี้นะคะ Super Fit Team Retreat ครั้งที่ สิบห้า
อือฮึอือฮึ
นะคะ ปกติเนี่ยเราจะจัด สอง รอบต่อ หนึ่ง ปีนะคะ แล้วก็เราจะมีการแจกเงินรางวัลผู้ชนะ ซึ่งผู้เข้าแข่งขันเนี่ยก็จะเป็น member ทั่วไปที่อยู่ในประเทศไทย แล้วก็สามารถเขาเรียกอะไรลดน้ำหนักชนะนะคะแล้วก็ได้เงินรางวัลแจกรวมทั้งหมด
อือฮึ
สี่แสนอ่าซึ่งเราก็จัดแบบเหมือนมาเฉลิมฉลองกันอะไรอย่างนี้นะคะ
ครับผม
มีการออกกำลังกาย workout ตอนเช้า แล้วก็แจกเงินรางวัล แล้วก็ตอนเย็นเราจะมีปาร์ตี้ด้วย
ครับผม
ค่ะ
เราก็ทำให้มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็เงินรางวัลเนี่ยเราก็ค่อยๆสะสมแล้วก็เพิ่มจำนวนให้มากขึ้นเรื่อยๆรวมถึงของรางวัลแล้วก็กิมมิคที่เราจะเพิ่มขึ้นในซีซั่นถัดไปด้วยครับ
อือฮึ เพิ่มขึ้น โอเค ก็ตอนเช้ามาถึงเราก็ละลายพฤติกรรมก่อนเลยนะคะ เราเริ่มแต่
อืม
แปดโมงนะ ก็คือมีออกกำลังกาย
อืม
boot camp แล้วก็มีคุณโยยศวดีนะคะ มาร่วมออกกำลังกายกับเราด้วย
อืม
แล้วก็เราก็จะมีการดื่ม shake นะคะ เติมสารอาหารให้กับร่างกายแล้วก็พอตกเที่ยงเนี่ย
อืม อืม
เมื่อกี้เลยนะคะ
ครับผม
เราก็แจกเงินรางวัลสดๆเลย แล้วก็ member นี่ก็คือแบบลุ้นลุ้นกันมากๆเลยค่ะ
อืม ได้ครับผมเพราะว่าสิ่งที่สำคัญนอกจากการออกกำลังกายแล้วนั่นคือการที่เราได้เติมสารอาหารที่ดีเข้าไปในร่างกายในเวลาที่เหมาะสมด้วยนะครับการได้ดื่ม shake ภายในเวลา สี่สิบห้า นาทีหลังจากออกกำลังกายเนี่ยก็จะเป็นประสบการณ์ที่ถ้าไม่ได้ลองก็จะไม่รู้นะครับผม
อือฮึ อ่าฮะก็คือเดี๋ยวพอประมาณอีกสักชั่วโมงหนึ่งใช่ไหมคะ
อือฮึอือฮึอือฮึ
เราก็จะไปเปลี่ยนบิกินี่อ่าเป็นแบบว่าโชว์
ครับผม
body เพราะว่าแต่ละคนก็ฟิตหุ่นกันมานะคะหกสัปดาห์เนี่ยแต่ละคนก็ลดไปประมาณ
ครับผม
สิบ สิบห้า กิโล เราก็จะไปอวดหุ่นกันริมชายหาด แล้วก็ตกตอนเย็นก็จะมีคอนเสิร์ตนะคะพี่
ครับ ครับผมต้องบอกก่อนว่าต้องบอกว่าส่วนของ pool party เนี่ยเราไม่ได้เป็นเหมือนกับนักกีฬาเพาะกายหรือว่าเป็นนางแบบในแบบเราคือแบบคนธรรมดาธรรมดาจากบ้านๆเลยที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วก็อยากจะมีความมั่นใจผู้หญิงหลายๆคนเนี่ยมาใส่บิกินี่ครั้งที่นี่เป็นครั้งแรกเพราะว่าไม่มีเพื่อนใส่แต่วันนี้เรามากับโค้ชแล้วก็มาเพื่อให้เป็นพัฒนาการของร่างกายแล้วก็ความภูมิใจในตัวเองครับผมโอเค
อ่า อือฮึ อือฮึ อ่า อือฮึ ค่ะ
Can you share about the exercise trend or uh,
around the world
health trend around the world that you've seen?
Yeah, so uh, I've been working around the world for twenty-three years. I'm a certified personal trainer.
โอเค
ก็คุณโค้ชคลินต์นะครับเป็นโค้ชที่นอกจากเป็นโค้ช Herbalife แล้วก็ยังเป็น Certified Personal Trainer มา ยี่สิบสาม ปีด้วย
อือฮึ
And everywhere I go in the world, people want to look better and feel better today.
อือฮึ
แล้วก็ไม่ว่าผมไปที่ไหนนะทุกคนก็อยากจะมีสุขภาพที่ดีขึ้นแล้วก็ดูดีขึ้น
อือฮึ
And just like here in Thailand, there's so many people that want to look better and want to feel better. And I'm here also from uh, to learn and to also inspire.
ก็เช่นเดียวกับผู้คนในประเทศไทยครับ ผู้คนทั่วโลกก็อยากที่จะมีสุขภาพดีแล้วก็ดูดี ผมนอกจากที่จะมาแบ่งปันให้กับโค้ชในประเทศไทยในวันพรุ่งนี้แล้วเนี่ย ผมเองก็มาที่นี่เพื่อที่จะเรียนรู้กับโค้ชอื่นๆที่อยู่ในประเทศไทยด้วยเช่นเดียวกันครับผม
อือฮึ ค่ะโอเค
Thank you so much.
ขอบคุณค่ะ
You.
My name is Simeon, as I said, and I've been a certified personal trainer for over ten years, working in Europe and United States.
คุณซีเมียเนี่ยก็เป็นโค้ชแล้วก็เป็น Certified Trainer มากกว่า สิบ ปีทำงานทั้งในยุโรปแล้วก็สหรัฐอเมริกาครับ
ค่ะ
And it's my seventh time in Thailand, but the first time where we get to share the message and inspire more people.
อือฮึ
ผมมาเมืองไทยมาที่นี่เป็นครั้งที่ เจ็ดแล้ว
เจ็ด
แต่นี่เป็นครั้งแรกที่เราได้ส่งสารไปในระยะที่ไกลขนาดนี้นะครับ
And I'm really surprised by how active, how proactive are people towards their health and wanting to change.
ผมแปลกใจมากนะครับที่ตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยตื่นรับตอบรับกับความกระตือรือร้นที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง
ค่ะ
And I'm grateful and, uh, really motivated to be part of SuperFit Team
โอเค
two point oh.
แล้วก็ตื่นเต้นมากที่จะมาร่วมจอยงานแล้วก็สร้างธุรกิจในระดับถัดไปกับ Superfit Team สองจุดศูนย์ กับเราครับผม
ค่ะ ได้ค่ะก็สิ่งสำคัญนอกเหนือจากการออกกำลังกายแล้วเนี่ยอย่างที่เราทราบกันดีว่าการออกกำลังกายเนี่ยเป็นเพียง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะคะส่วน
อือฮึยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นการเรื่องของการกินหรือเรียกว่าโภชนาการ nutrition นะคะซึ่งของเรานะคะทีมโค้ชของเรา
อือฮึ อือฮึ
Super Fit Team ของเราเนี่ยก็จะดูแลในเรื่องของการกินสารอาหารควบคู่ไปกับการออกกำลังกายออนไลน์แล้วเราก็มีระบบ
อือฮึ
เอ ไอ bot นะคะที่เป็นอันดับหนึ่งของยุโรปนะคะซึ่งเราเอามาใช้ในไทยซึ่งตอนนี้ที่ที่ไทยเนี่ยยังไม่มีซึ่งทีมเราเนี่ยก็ได้เอามาใช้ในการดูแลลูกค้านะคะเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ดียิ่งขึ้น
อือฮึ ครับผมก็ก็สิ่งสำคัญที่ผมคิดว่าเป็นไม้ตายสำคัญในทีมเราก็แล้วกันนะครับก็คือการที่เรามี
อือฮึ อือฮึ
mindset นะครับโค้ชมี
อือฮึ
mindset กับ member เราสร้าง mindset ที่ดีต่อการทำให้เกิดการ ก้าวไปข้างหน้าแบบไม่ย่อท้อครับมีอุปสรรคก็ปรับ
อือฮึ ค่ะ
mindset แล้วเราก็ไปกันต่อทำให้ทุก
เหมือนทำไปพร้อมๆกับ member
ใช่แล้วเราก็ไม่ใช่แค่บอกให้ทำแต่เรา
อือฮึ
lead by example ก็คือโค้ชก็โค้ชก็ไม่ใช่คนที่หุ่นจะต้องมีดีเลิศเลอเราก็พัฒนาไปด้วยกันแต่ยืนไปด้วยกันครับผม
ใช่ ซึ่ง product ที่เราใช้นะคะในการดูแล member ก็คือจะเป็น product ของ Herbalife Nutrition นะคะแต่ดูแลโดยระบบ
อืม
Super Fit Team วี สอง ของเรานะคะซึ่งอย่างที่บอกนะคะว่านัตตี้เนี่ยเป็นโค้ชของ
อืม
Herbalife อันดับหนึ่งของประเทศไทยนะคะ แล้วก็เราเนี่ยค่ะเป็นอันดับต้นๆของเอเชีย
อืม
แล้วเราก็ทำงาน worldwide นะคะไม่ได้มีแค่ในประเทศไทย
อืม
แต่ว่าเราทำงานทั่วโลกเลยนะคะ
ครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้นะใครก็ตามที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยสิ่งที่สำคัญแน่นอนครับอย่างแรกก็คือจะต้องมีตัวคุณก่อนที่อยากจะเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองใช่ไหมครับถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงมากพอเนี่ยสิ่งสำคัญอย่างที่สองก็คือมีผลิตภัณฑ์ที่ดีนะครับแล้วก็เทคโนโลยีและสิ่งสิ่งสุดท้ายก็คือการดูแลจากโค้ชสามสิ่งสี่สิ่งนี้รวมกันเนี่ยก็จะเกิดผลลัพธ์ที่ยั่งยืนสำหรับทุกๆคนที่อยากจะมีสุขภาพและรูปร่างที่ดีครับผม
อือฮึ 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 โอเคค่ะ อ่า ก็ตอนนี้นะคะ ก็เราก็คือเป็นเว็บไซต์ wellness idol dot com นะคะ
อื ม
หรือเพจ wellness idol dot com นะคะ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็จะเป็นเว็บไซต์ Super Fit Team Retreat นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะอ่าทำคือเอ่อเขาเรียกอะไรเว็บไซต์ข้างล่างไว้ให้ทุกคนติดตามค่ะ ดีค่ะก็เรากำลังเปิดรับนะคะ
อืม
Fit Challenge ครั้งถัดไปเนี่ยทุกคนสามารถที่จะสมัครได้เลยอ่ะค่าสมัครเนี่ยใช่เพียงแค่
ได้ตั้งแต่วันนี้อืม
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็สามารถที่จะลงแข่ง แล้วก็รับข้อมูลความรู้กับพวกเราได้นะคะ
อืม
แล้วก็คุณก็สามารถที่จะเป็นหนึ่งในผู้ชนะของเรานะคะก็อย่างที่บอกว่าติดตามทางช่องทาง
อืม
Wellness Idol ได้เลยค่ะ
ครับผมแล้วก็สิ่งที่น่าตื่นเต้นสำหรับซีซั่นถัดไปของเรานะครับสำหรับผู้ชนะเลิศแล้วก็ วี ไอ พี guest ของเราเนี่ยก็จะได้ประสบการณ์ท่องเที่ยว วี ไอ พี Yacht Experience นะครับก็คือเราจะมีรถ
อ่าฮะ
วี ไอ พี ไปรับจากกรุงเทพมาถึงที่พัทยามาที่เรือยอชต์แล้วก็มีช่างภาพส่วนตัวถายรูปนะครับแล้วก็มีประสบการณ์
พัทยา อือ่ฮึ อือฮึ
ดี เจ มีทุกอย่างปาร์ตี้บนเรือนะครับเพื่อให้คุณได้ประสบการณ์ที่คุณไม่เคยได้มาก่อนอย่างแน่นอนครับผม
ค่ะ โอเคโอเค